สวัสดีครับผม เห็นทางหลังบ่ครับผม หกๆ นะครับ อันนี้เป็นไฮ่มันผมครับ คือว่ามีคนถามผมว่า เป็นหยังอัน คือบ่ฉีดยาหญ้านะว่าซั่น ว่าคือปล่อยให้มันหกได้ว่าซั่น ครับพี่น้อง ผมจะพาไปเบิ่งคำตอบครับ เป็นหยังผมคือบ่ฉีดยาครับ ไป นี่แหละครับ ไฮ่มันสำปะหลังผม หญ้าหกหก พี่น้อง เพิ่นว่าเป็นหยังคือปล่อยมันหกแท้เพิ่นว่า นี่แหละครับ คือบ่ฉีดยาแหน่เพิ่นว่า พุ่นน่ะ นี่แหละครับ หญ้าเต็มอยู่ แต่ว่าบ่ฉีดครับ ไฮ่ผมเนาะ ผมบ่ฉีด ผมบ่อยากฉีด <laughs> เป็นหยังคือบ่ฉีดครับ ไปเบิ่งคำตอบครับผม ไปดูคำตอบกันครับ นี่แหละครับคำตอบ พี่น้องว่ามันหยังนี่ ขาวๆ นี่ นี่แต่เชื้อเห็ดเลยครับนี่ ไปเบิ่งของแท้ครับ พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ เบิ่งไข่อันนี้ นี่แต่ไข่เห็ดระโงกเลยนี่ครับ ขาวๆ นี่ นี่มันขึ้นมาใหม่ไหมครับ นี่ครับ นี่รอบที่สี่เลยเด้ครับ เก็บอยู่นี่ เพราะว่าผมปีกายนี่ผมเอาเชื้อมาลงนะครับ นี่ติล่ะครับ เห็นบ่ครับ ขาวๆ นี่ เบิ่งติล่ะครับ บัดนี้ของแท้ครับ เบิ่งพี่น้อง พู้นนะครับ เบิ่งติล่ะครับ เอ้ย แต่สะออนเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นี่ก็แม่นเลยครับ พู้นทางนั้นก็แม่นบานเพ้อเบ้อแล้วครับ พอดีพอดีครับพวกนี้ ป๊าด สะออนบ่ครับ พวกนี้ เออ แล้วมันแม่นหญ้าอีหยังล่ะครับบัดนี้ อยู่ป่ามันนี่ มาลกหญ้าซอยนั่นเป็นหยังพี่น้อง เบิ่งแต่ ป๊าด สะออนเด้ ทางนี้ก็แม่นเด้ครับ พี่ เพีย พี่น้อง เพีย เบิ่งติล่ะครับ เฮ้ย จะแม่นงามครับ มาบัดนี้ มาเก็บนำกันครับ มาเก็บนำกันครับบาดนี้ เอ้ย สะออนเด้ เบิ่งติล่ะ พี่น้อง นะ เอ้ย สูบรวบอยู่ มาบาดนี้ครับ นี่แหละครับ คำตอบเป็นหยังคือบ่ฉีดยาครับ มาเบิ่งติล่ะครับ พี่น้อง เอ๊ะ มีแต่ดอกงามๆ เป็นหยังคือบ่ฉีดยามัน เบิ่งติล่ะครับ หญ้าหกๆ ซะละ เพิ่นว่า มันเป็นบ้าบ่ มันคือบ่ฉีดยามัน เพิ่นว่า นี่แหละครับคำตอบ เป็นหยังคือบ่ฉีด โอ้ย สะออนเนาะครับผม รอบที่สี่แล้วเด้นี่ น้ำเชื้อนี่ได้ผลครับ นี่เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่ นี่ครับ ไข่นี่กำลังสิออกมาอีกรอบห้าครับ ปกไว้ก่อนครับ จั่งซี้ล่ะ เป็นไข่ขึ้นมาใหม่ๆ ครับ โอ้ สะออน สะออนครับ มีคนจองก็ได้ครับนี่ นี่ เพิ่นว่าเอามาให้แน่รอบนี้ว่าซั่น แต่ว่าอันนี้น้อยๆ อยู่มันก็แตกครับ เมื่อวานนี้ว่ามันสิบ่ใหญ่เร็วปานนี้ มันจั่งใด๋จั่งใหญ่เร็วแท้ คักๆ อีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหากินไกลดอกครับ เอาน้ำเชื้อมาปลูกไว้ก็โอเคแล้วครับผม นี่ติล่ะ มันแตกออกมาอีก รถครับ นี่ติล่ะ โอ้ สะออนเนาะครับ จุ่มเดียวสิเต็มตาแล้วนี่ นี่งามๆ ซะ เอ้ย สะออนนำบ่ครับ คันสะออนก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นหยัง ดูนะครับ เบิ่งนี่ งามซะ นี่ไข่กำลังขึ้นมาใหม่
เอา
เอา นี่ดอกหนึ่งครับ เพิ่นว่าเอาแน่ว่าซั่น มันสิบานนั่นละ นี่ไข่น้อยๆ เห็นบ่ มันสิขึ้นมาใหม่อีกเด้นี่ ปลูกไว้ <laughs> ทางพี้ก็มีครับ มา ทางพี้ก็มี มาทางพี้ครับ ตากล้องมา พี้ครับ มาเบิ่ง สอนๆ ได้วะ นี่คือล่ะครับ เอาเห็ดปวกมาแลกก็บ่เอาครับ เอ้ย นี่แม่นมันแซ่บคักเด้อ เห็ดอันนี้ครับพี่น้อง เอาเห็ดปวกมาแลกก็บ่เอาเด้อครับนี่ <laughs> เอ้ย เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งทีละครับ โอ้ย เอาน้ำเชื้อมาใส่ตั้งแต่ปีกายนี่ครับ ป่ามันก็หกๆ เป็นหยังจึงหก ก็บ่ฉีดนี่แหละครับ อยากมันฉีดก็ฉีดได้ ยังบ่ฉีดครับ เพราะว่าจะเก็บเห็ดนะครับผม นี่ครับ เห็ด เห็ดก็ได้ขายคือกันครับ มันหลายนะครับผม ได้ขายพร้อมได้กินพร้อมพุ้นละ ปลอดภัยครับผม ก็ผู้ใดซื้อเห็ดก็ระมัดระวังเด้อครับ บ่รู้จักเพิ่นเก็บมาแต่ไสเนาะ เอ้ย เอาเบิ่งนี่ เอาเบิ่งนี่ เอาเบิ่งกะต่าครับ พี่น้อง พี่น้อง เต็มตาแล้วครับผม เว้ย เนาะ รอบนี้จังอีหลีครับ จังอีหลีครับรอบนี้ <laughs> นี่ สะออน สะออน ไข่ขึ้นบ่วานนี่ดีว่ามันสิบ่บานเร็วปานนี้ จั่งใดจั่งขึ้นเร็วให้ จั่งที่ไหนมันดอกเงียงครับ โอ้ย สะออนเด้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ รอบต่อไปเดี๋ยวสิถ่ายงามๆ ให้เบิ่งครับผม เบิ่งทีละครับ เต็มตา ยังมีอยู่ครับ ไข่ขาวๆ ทางหลังตรงนี้ โอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปหาเลาะอีกก่อน หาเที่ยวพ้ออีกครับผม เต็มตา